มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ คือมีน้องท่านหนึ่งคุยกับฝรั่งในเว็บหาคู่นะคะ ก็เอ่อคุยกันไปคุยกันมานะคะ คุยกันได้สักพักหนึ่ง ฝรั่งก็โอนเงินมาให้น้องใช้ทุกเดือนนะคะ จนกว่าเขาจะบินมา คืออยู่ในช่วงระหว่าง ห้าหกเดือน หลังจากที่คุยกันโอเคถึงเวลาแล้ว ฝรั่งก็บินมาที่เมืองไทย หลังจากที่เขาบินมาหาที่เมืองไทย อันนี้เป็นฝรั่งอเมริกานะคะ คือน้องคิดว่าทุกอย่างมันคงจะโอเค เพราะว่าขนาดยังไม่เห็นหน้ากันเขาคงเป็นคนดี เขาคงเป็นคนใจดี เพราะว่าเวลาแชทคุยกันเขาดู perfect เขาดูโอเค เขาดู friendly มาก พอมาวันแรก วันแรกก็ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรมาก ก็ทักทายกันก็อยู่ในโรงแรม พอวันที่สอง เขาพาน้องเอ่อนั่งแท็กซี่นะคะ ก็ไปเที่ยวนะคะ ก็ไปทีนี้ก็ไปจนจุด center นะคะ ก็หลังจากนั้นก็เดินนะ พาน้องเดิน เดินทั้งวันนะคะ คือเหนื่อยตรงไหนก็แวะกินข้าวแวะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าช้อปปิ้งช้อปปิ้งเนี่ยได้ซื้อได้อะไรไหม ก็แค่มองๆน้องบอกว่าน้องก็ไม่รู้จะซื้ออะไรนะคะเขาเขาก็ถามนะคะ ว่าจะซื้อไหมจะโน่นนี่นั่นไหมน้องก็บอกก็ไม่ไม่รู้ไม่อยากซื้ออะไรนะคะ อีกอย่างหนึ่งน้องเพราะว่าน้องเป็นคนต่างจังหวัด คือเข้ามากรุงเทพกูคงไม่รู้เรื่องราวนะคะ ว่ากรุงเทพมันคืออะไรก็แปลกหูแปลกตา แล้วทีนี้ฝรั่งพาเดิน ด้วยความที่มาเดทครั้งแรก เธอก็ใส่ส้นสูงนะคะ คือคืออยากจะโอเคนะคะ อยากจะดูดี เขาพาเดินฝรั่งพาเดินทั้งวัน ใส่ส้นสูงเดินเหนื่อยเหนื่อย เธอบอกว่าเหนื่อยมาก เดินตั้งแต่แปดโมงเช้าจนกระทั่งห้าโมงเย็น พอถึงพากลับโรงแรม เธอก็นอนนะคะ อากาศก็ร้อนปวดเท้าปวดน่องนะคะ แล้วรองเท้ากัดตีนด้วยนะคะ เธอก็นอนพักผ่อนนะคะ ทีนี้นอนไปได้สักพักหนึ่งเขาก็เข้ามาเขย่า เขาบอกว่าจะนอนอะไรกันนะกันหนาฉันหิวข้าว เธอก็เลยบอกว่า โอ๊ยเธอไปไม่ไหว เธอเธอไม่ไม่ไม่กินได้ไหม คือฉันฉันอยากนอน ฉันเหนื่อย ฉันปวดเท้ารองเท้ากัดเท้าด้วย นู่นนี่นั่น ฝรั่งทีนี้ก็เริ่มโมโห เริ่มกระชากเธอขึ้นมาจากเตียงนะคะ แล้วก็บอกว่า อะไรกันนะกันหนากับอีเดินแค่เนี้ย ฉันก็เดินเหมือนกันทำไมฉันไม่เห็นจะเหนื่อยเหมือนเธอเลย เธอเป็นอะไรกันนักกันหนานะคะ แล้วก็ใช้คำพูดแบบด่าใช้คำหยาบคายเลยนะคะ ซึ่งซึ่งถามว่าภาษาอังกฤษเธอดีไหม เธอก็ฟังงูงูปลาปลาแต่รู้ด้วยจาก react ของเขานะคะ ว่ามึงมึงมึงต้องด่ากูแรงมากนะคะ เธอก็เลยจำใจต้องลุกขึ้นไปอาบน้ำแล้วเขาก็พาไปกินข้าวไอการกินข้าวรอบเนี้ย คือเธอก็เอารองเท้าส้นสูงมารองเท้าแตะมาด้วย เธอก็ใส่ลากรองเท้าอีแตะไปนะคะ ไปทานอยู่แถวแถวบริเวณโรงแรมนะคะ เธอก็เลยถามว่าไม่ทานในโรงแรมเหรอเขาบอกในโรงแรมอาหารแพงคุณไม่รู้เหรอมันชาร์จนะคะเขาก็เลยพาเธอออกไปกิน ร้านอาหารแถวแถวโรงแรมซึ่งถามว่าเดินไหมก็เดินนะคะเดินประมาณสิบนาทีซึ่งเธอบอกว่า ฝรั่งหาอะไรวะฝรั่งมากเลยวะนะคะเดินเดินอะไรมันจะชอบเดินอะไรกันนักกันหนาเกิดมาไม่เคยเดินหรือยังไงนะคะเธอก็บ่นของเธอไปบ่นในใจนะคะ พอไปถึงร้านอาหารก็สั่งอาหารกินถามว่าเขาพามาร้านอาหารดีไหมก็พามาร้านอาหารที่ดูดีระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะแต่เธอลากอีแตะเข้าไปเธอบอกว่าพนักงานเสิร์ฟหรือพนักงานต้อนรับอยู่หน้าโรงแรมก็มองเธอตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะแล้วก็มองฝรั่งยิ้มให้ฝรั่งแต่ไม่ได้พูดกับเธอเลยเธอบอกแล้วแต่มึงนะคะ หลังจากนั้นพอทานข้าวเสร็จก็มาที่โรงแรม พอวันที่สามนะคะก็ไปเที่ยวที่ภูเก็ตกัน ในการเที่ยวที่ภูเก็ตมันก็โอเค แต่นะคะในทุกๆครั้งฝรั่งเขาจะเจ้าอารมณ์เขาจะใช้คำพูดไม่ดีกับเธอเลยนะคะ ออชอบด่าเธอต่อหน้าคนอื่นด้วยชอบทำให้เธอขายขี้หน้านะคะถามว่าเธอฟังรู้เรื่องไหมมันก็ต้องฟังรู้เรื่องบ้างนะคะเพราะมี F off ด้วยนะคะ อ่าแล้วก็จาก react หน้าตาท่าทางขึงขังของเขานะคะเธอก็เลย หลังจากนั้นเธอก็เลยทนนะคะทนในการ โดนเหมือนเหมือนโดนดูถูกเหยียดหยามแบบนี้มาตลอดทริปนะคะหลังจากที่ เขาจะกลับไปเธอก็ไปส่งเขาที่สนามบินนะคะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเขาจะมาอีก แล้วมารอบนี้เขาจะไปหาญาติพี่น้องเธอไปเจอพ่อแม่เธอไปเจอลูกติดของเธอที่เมืองไทยหลังจากนั้นเขาก็ เอาเงินให้เธอ หมื่นสองนะคะเพราะว่าเขาใช้แล้วเหลือจากที่แรกเงินมาหมื่นสองนะคะ ถามว่าตั๋วเครื่องบินที่จะบินกลับไปจังหวัดที่เธออยู่คือเขาซื้อให้ก่อนหน้าที่เขาจะบินมาแล้วนะคะเพราะว่าเขา โอนเงินมาให้เป็นค่าเครื่องบินค่าอะไรเธอ ทีนี้เรื่องของเรื่องน้องถามว่า น้องอยากจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับฝรั่งคนนี้ดีคือคือเขาดีทุกอย่างเรื่องการเอาอกเอาใจเขาพาเที่ยวหรูอยู่แพงอะไรแบบนี้อยากซื้ออะไรอยากอะไรก็ได้นะคะแต่ไม่ใช่ร้านทองหรือของที่ราคาสูงๆหรือกระเป๋าแบรนด์เนมอันนี้เขาไม่ซื้อให้แต่ว่าเขาส่งเงินให้สม่ำเสมอแบบนี้น้องจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี คือป้าแก้วคิดว่าน้องมีคำตอบในใจอยู่แล้วนะคะเอ่อ ถ้าถามป้าแก้วป้าแก้วไม่ไปต่อกับผู้ชายแบบนี้นะคะ ด่ากูในวันแรกว่าไอ้ที่โรงแรมก็พอทนนะคะแต่ด่าต่อหน้าคนกลางร้านอาหาร คือพอเลยนะคะฉันกลับบ้านฉันดีกว่าฉันไม่เอาเพราะว่าในอนาคตข้างหน้า คุณถือว่าคุณมีเงิน คุณจะจิกหัวฉันจะด่าฉันต่อหน้าคนอื่นไม่ไว้หน้าฉันแบบนี้ไม่ได้ นะคะหรืออีกอย่างหนึ่งน้องอาจจะเข้าใจผิดใน react ภาษาก็ได้ แต่ถ้ามี F off ด้วยมัน <laughs> มันไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดแน่นอน เป็นป้าแก้วป้าแก้วถอยค่ะ ต่อให้มึงมีเงินมากแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วฉันรู้สึกว่าฉัน ฉันตัวเล็กเหลือเกิน ฉันไม่สบายใจ ฉันรู้สึกไม่รีแลกซ์ฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้ว่าฉันจะ โดนด่าตอนไหน ไม่รู้ฉันจะโดนคุณใส่อารมณ์ฉันตอนไหน อะไรแบบนี้ป้าแก้วก็ไม่เอาเป็นคุณเหรอคะ คุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ